วันนี้เรา
เปลี่ยนโหมด
เอาเราจะมารีวิว hammock ในสนามนะครับ รับ น้ำหนักได้ เท่าไหร่นะครับนี่ร้อยสิบนะครับ
แม็กซิมัม
อ่า ไม่เกินนี้นะครับ ถ้าจะนอนสองคนต้องลดน้ำหนักลงนะครับ การันตีอยู่ที่สองปีนะครับ สองปีปีนี้จะมีอายุใช้งานประมาณสิบห้าปีถึงสิบหกปีนะครับ เรากลับมาดูของการโหลด เขาให้ระยะเท่าไหร่ครับสามนะครับ เอ่อมีพื้นที่สามเมตร เพื่อความตึงหย่อนนะครับ แล้วก็ ให้ใช้เงื่อน
มีเชือกแทน
ตัวนี้จะเป็นเงื่อน พิรอดนะครับ จะต้องผูกพิรอด
มันเป็นห่วง
อืมมันเป็นของมาให้
เป็นพิรอดกับกวัดไม้นะ
ไปเราไป
เรามาดูกันก่อนครับ
ไปรีวิวบ้านนี้
เราดูกันก่อน
แกะออกมาปุ๊บ
แกะก่อนแกะก่อน
ครับ ไปดูข้างในครับ
ปีนปีนหนามัน
มันจะแถมเชือกมาให้สองอัน
อืม
ใช่อ่าสองเส้น
อืม โหลดได้บ้าน
มันคือบาง
ไปแล้วครับไปต้นไม้เลยครับ
ไม่ได้พวกปีหรอกพี่
<laughs> แล้วมันรับประกันสองปี
ครับ
มันไปเสือกอย่างนี้
เขาให้ผูกหน้าได้กว่ากัน
ให้ไปผูกที่ต้นไม้ก่อนแล้วค่อยมาผูกที่นี่
อ๋อ เล่นก่อนมั้ง
ปลูกต้นไม้ก่อนปลูกต้นไม้ก่อน เราจะปลูก โหลดอย่างนี้นะครับ
นี่นี่พี่พิธีผูกแบบนี้
นี่โหลดอย่างนี้นะครับ
เออแบบนี้ อ่า
อ่าได้แล้ว
ได้แล้วนะครับผูกแบบนี้ผูกง่าย
ทีนี้เราก็ขึ้น ตะกรุดเบ็ด ขึ้นตะกรุดเบ็ดนะครับ อืมจะเป็นอย่างนี้นะครับ อย่าลืมเก็บปลายเชือกนะครับ เพื่อป้องกันการลื่น นี่นะครับเก็บปลายเชือกอย่างนี้นะครับ เสร็จ ตรงนี้จะรับแรง นะครับเวลา เวลาเก็บก็จะง่ายขึ้น เห็นจะเป็นแบบนี้นะครับ เอาใหม่เนาะ เริ่มใหม่นะครับขึ้นตะกรุดเบ็ด เป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือสอดเข้า ลอดพื้นขึ้นมา หรือความหรือหรือข้ามก็ได้นะครับอ่าทีนี้ก็
วนหนึ่งรอบ
ข้ามไป
วนซ้าย
แล้วก็ลอด ลอดมา
เดือดมันสองมันเห็นบ่ครับวันนี้ฮะ โอ้ไปเบิ่งในจอจากนั้นอยู่เอาเลยครับผูกเลยครับ
เดี๋ยวผม
เอาใหม่เอาใหม่ผมทำผิด
เมื่อกี้ทำถูกละ
เราทำอย่างนี้นะครับเอาเอาลง ข้ามมา นี่ยิ่งผิด ตัวนี้จะแก้ยาก นี่มันติดมันติดทางเดียวกันทำผิดครับขออภัย ขออภัยเอารอดเอารอด ตัวนี้ถูกอ่าถูกแล้ว
ทบทวน เงินลูกเสือ
ข้ามไป นี่ข้ามมานะครับลอดใหม่
เอาเป็นแบบ สบายได้ไหมครับ
ลอดมาใหม่แล้วก็ใส่ตัวนี้ นี่นะครับนี่มันจะเป็นถ้าพี่ลอดมันถูกมันจะไป
อันนี้คือตามคู่มือมันเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
บนกับล่าง ครับถูกทีนี้ก็เก็บปลายเชือก
อืม
ไม่ป้องกันการถลายนะครับ นี่เก็บปลายเชือก
อ้าวรีวิวนอนทีนี้
นอน
นอนที่มีที่นอนเลย
ผมไป เอามาฝั่งนี้ครับ
เออ
นี่ผม
ผูกไม้ตัวนั้น ผูกแบบนั้น
ผมไปเรียนรู้
จะเข้าเรื่องกระตุ่มเลยเด้อมัน
ผมไปเรียนรู้ตัวนี้มาใหม่เราจะเก็บอย่างนี้ได้ครับ เวลาเก็บมันจะง่ายกว่ากันครับปั๊บปั๊บดึง
เหมือนเชือกมันลื่นจะเฮ็ดแบบนั้นเดี๋ยวข้าวนึงก็ตะลุดตะลุดลงต่ำเลย
ไม่ได้ครับเพราะเรามี <coughs> นี่ครับ
ต้องนั้นต้องเป็นเชือกไปเชือกบ่ลื่นเด้ แบบมันหงายพึ่งเลยเด้อ
ใช่ครับ
อ่ะอยู่อยู่อยู่
ดูครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมไปดูรีวิวใน
อืม
YouTube มาแล้ว
ไปไปไปนอน มาอยู่
ผมน้ำหนักห้าสิบสี่กิโลนะครับดูนะครับ
โอ้ นั่นสองคนมาได้แบบนี้
โอ้สงสัยเรา
มันต่ำโพด
โอ้สุดยอดเลยครับพี่
เขาบอกว่าให้ ตัวอะไรวะ หาสิบเซนหรือเปล่าสูงจากพื้น อันนี้ก็จะ เอาไว้เก็บของได้นะครับ
เฮาละว่ามีมุงมาเว้ย
ไม่มีมุ้งครับ
ไม่มีมุ้งต้องปลูก
โอ้ยเฮาละอุตส่าห์รุ่น
แต่ว่าผ้าเนี่ยนี่อุ่นครับผ้าแบบนี้น่าจะอุ่น
ยุงกัดได้บ่แบบนี้
ปกเอาแล้วลองลองนอนเลย
จะเหลือหรือครับ
ยุงกัดดากได้บ่
โอ้ยสวัสด
จะเหลือหรือครับ
เออ ปกได้เนาะ
ตูเตะเฮาบ่ได้จักอันกัน
ปกได้ปกได้
เตะมาสิบห้าปีแล้วยังสบายอยู่
เก็บไหมเก็บไหม
โอ้อุ่นๆครับอุ่นโอเคครับได้
ว่าเฮาไม่ทำเตะการหรือว่า
ต้องสูงกว่านี้เนาะ
เดี๋ยวเอาขึ้น
เอาขึ้นด้วยเหรอ
การพูด
อันนี้มันเงื่อนตายครับไม่ดีเลย
ผู้ประการจักบาทกันเหรอ
ว่าจากครับ
สองพัน
บ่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 ปานนั้นครับเต็นท์มุ้งนี่มันเท่าใดพี่เมธีนี่ แล้วส
พัน พันมือน่ะเห็นอยู่พันสอง
บ่ ผมนึกว่าเจ็ดแปดร้อยแถวนี้
ไปซื้อห้าน ห้านอยู่ ห้านเพื่อนนักเดินทางน่ะนะอยู่ อยู่วางเงิน หน้าสนามบินน่ะ หน้ากองบินยี่สิบเอ็ดน่ะ อยู่วางหน้าตรงกันข้ามก็ ห้าน
มันยังต่ำโพดกว่าจัก
การเก็บปลายเชือก
มันบ่ตึงทิมันยังยังยาวเสือกยังยาวอยู่เพราะว่า
ใส่ต้นนะ
เธอต้องผูกตึงๆ
เอาให้มันจำรถไปจังเอาหูมันจำรถถ้าผูกก็จำคือกันหรือเพิ่นสิขยับขึ้นอีก
ผูกเข้าไปจำๆเลย คือพยายามผูกให้มันฉาบเพราะว่าเพราะฉะนั้นมันสิมันสิท่วงเลย นอนแล้วก็สิหลังโกงลง เปน่ะมันยืดหยุ่นแห้งโพด
เดี๋ยวผมสิถามเบิ่งพี่เมธีว่าพี่เมธีสิเก็บเป็นบ่ <laughs>
จับปุ่มปุ่มปีนกลับเขาไปใส่กัน
เออ
มั่นใจฉันไหมนี่
โอ้ยปาน ขนาดตึงปานนี่มันก็ยังหุบลงไป
มันเป็นผ้ายืดไง
ต้องเอาหัวมาทางนี้
มามาทางตะเวนออก
เปลี่ยนทางเปลี่ยนทาง
อ๋ออยู่ครับ
มันจังสิได้รูปเออนั่น
เป็นจั่งใด
ก็ถือว่านุ่มครับ
นุ่ม
ใช้ได้ครับ
บ่กระด้างหรอกตัวนี้
แต่ว่า
ถือว่านุ่ม แต่เรายัง
อืม
ไม่ทราบถึงเรื่องยุงอะไรมั้งครับ
อืมอืม
สอดสอด
แต่
บ่เหลือ
คิดว่าไม่น่าจะเหลือครับ
แต่งสอด <laughs>
สนุกกินแล้วมึง
ถ้าจะนอนก็ใส่เสื้อแล้วก็
หน้าหนาเลยเหรอ
เอาเอาผ้าห่มสองผืนนะ ผืนแรกปู
ต้องห้องก่อน
<laughs> หรือไม่ก็เอาสาดเหมือนกับเด็กนอนนะครับสาดแล้วก็
ถุงนอน ถุงนอนมานอนบนเตียงก็ได้ตัว
ได้ครับ
เอาถุงนอนลงก่อนเลย
แต่สำหรับผมนี่ปวดมากเลย
ถ้านอนแบบนี้มึงเลยมึงกินยาเลยเหรอ
มามามาเดี๋ยวให้ผม ลองนอนนะแม่ ครับพี่ถือหนะครับ ลองครับลอง โอเคโอเค
ขยมเลย เอามันดับเหรอ
มันพักหน้าจอเฉยครับ
อ๋อ
แต่เบิ่งอะไรครับพี่มันยังเห็น เอ่อ
โอเค
โอเคโอเค อ่า พี่เวทีเก็บครับ พี่สิเก็บเป็นอยู่แล้ว
เก็บใช่ไหมครับ
ก็นั่นก็
ครับ
เดี๋ยวเขาเรียนมาฝากดอก มันต้องมีโต๊ะกันน้ำไหลกันฝนตกน้ำไหลเข้า
จำได้ไหมครับวิธีผูก
<laughs>
แบบนี้นี่
ปลูกตามคู่มือแล้ว
ไม่ไม่ครับมันเก็บยาก
<laughs>
แบบนี้นี่เวลาฝนตกมันสิไหลเข้า มันสิ
ก็เสือกเนี่ยเนี่ยมันผูกง่ายกว่าเสือกแกะ
นี่นะนี่คันถึงน้ำว่างนี่นี่ มันก็สิไหลเข้ามาหัวเลยนะ
อืม
เขาต้องสร้างตัวกั้นมันอยู่นี่ ตัวสิกั้นมันก็คือโซ่โซ่ โซ่สองข้อแบบนี้
วิธีเก็บเราจะดูว่าพี่เวทีจะเก็บเป็นไหม เหมือนนะผมก็กลุ่มอยู่
นี่ครั้งแรกนะ
อืม ถ้าพี่เวทีกลับไม่เอ้ยเก็บไม่เป็นแสดงว่ามันเป็นวิธีที่ผิดนะครับ <laughs>
เราต้องเดาทาง
ต้องเดาทางมันใช่ไหม
อันนี้คือตะเกียบนี้
อืม อ้าวคิดคิดคิด <laughs> อันนี้เราจะทำวิธีที่ผิดให้ดูกันนะครับ
ผิดใช่ไหมครับ
<laughs> เออผิดผิดแบบนี้คือผิด
จุ่มจุ่มมานี่ผิดมันวะ
อืม อ่า
แล้วก็ม้วน
เข้าได้อยู่ปะ
ฝั่งไหนฝั่งนี้บ่
ผิดเลยปินเลยปินเลย
อยู่ฝั่งนี้
โอ้เอาแบบนี้ก็ได้อยู่
เบิ่งจาก
ใส่แบบนี้นี่
เตผู้การแล้วมันน่าจะจังสีนะ
นี่มาพี่ซอ
อ่า ครับ
ไม่ใส่แบบนี้นี่ เอาซื้อซื้อสี่ตัวเอา เอารุ่นนี้แหละ เวลากันน้ำเวลานอนในน้ำฝนนั่น
เข้ายากไหมครับ
เสือกบ่ทันขาว
เข้ายากไหมครับ <laughs> อ่า
เสือกมันอยู่ในพี่
ถือว่าแสดงว่าเป็นวิธีที่ผิดเนาะ
ไม่ได้ อืม
เอามาออกมาก่อนบัดนี้ มากมากมากพี่
อ้าวเสร็จแล้วครับ
มาก
ไว้ระเบิงปุ่มอยู่
ดึงออกมาครับดึงออกมา เริ่มใหม่เลย
เราต้องจัดระเบียบให้มัน
เดี๋ยวเท้า
เสือกบ่ทันเขา
นี่
เอาวันนี้สอนแบบถึงวิธีแล้วบัดนี้
<laughs> นี่โอเคไหมครับอย่างนี้ได้ไหมครับ
เอาเอาออกมา <laughs> มือในผมกุมภาพยัดเขาจังซี่ละ ไม่ได้แท้แมนมันให้เอาเสือกเขาก่อนอันดับแรก อ่า
เอาเสือกเขาในถุงก่อน
อ่ะ
ไปพี่ทำเลย
เสือกเขาในถุง
เอาเสือกเขาที่ถุงก่อนอันดับแรก
ไม่มี
บ่บ่เขาในถุงพี่
เขาได้ถุงอันนั้นนั่น
ถุงถุงหน่อยนี่
เออ เอา